เข้าสู่การรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรี cable ทีวีทีวีของคนสระบุรี ในช่วงนี้นะครับในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการปฏิบัติหน้าที่ราชการของข้าราชการหลายๆคนที่มีอายุครบ หกสิบ ปี หลายคนก็ได้มีแนวคิดมีแนวทางที่กำหนดไว้หลังเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ คุณสุรีสุขกรรมประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เกษียณอายุราชการ ในปีนี้นะครับแล้วก็เป็นคนของกรมประชาสัมพันธ์ที่มีแนวคิดการทำงานในด้านของการเชิงรุกด้านการประชาสัมพันธ์นะครับสี่ปีที่ผ่านมาที่ได้เดินทางมารับตำแหน่งเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดที่นี่ก็ได้เกิดแนวคิดการทำงานมากมายนะครับจนก่อให้เกิดเป็นผลสำเร็จงานด้านประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ที่ สามสิบ กันยายนนี้เป็นวันสุดท้ายที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของประชาสัมพันธ์จังหวัด ส่วนหนึ่งก็เคยทำงานด้านกับสระบุรี cable ทีวีในช่วงของรายการเสียงจากห้องข่าวซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ท่านจะออกอากาศครับ
ภารกิจของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐในจังหวัดให้ใช้วิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี โดยแจ้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณี
กว่า สี่ ปีที่สุรีสุขกรรม
ดำเนินการตามอำนาจหน้าททจทำหน้าที่สอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ
หรือที่ใครๆเรียกกันว่าหัวหน้าสุรี ได้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรี
ให้ใช้
ก็ได้ศึกษารู้และเห็นถึงวิถีชีวิต สังคม เศรษฐกิจการเมือง การทำงานของคนทุกภาคส่วนในจังหวัดสระบุรี และติดตามมาอย่างต่อเนื่อง และศึกษาถึงความเป็นไปได้ในการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสาร งานด้านประชาสัมพันธ์ให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดี เกิดการพัฒนาและเกิดความร่วมมือร่วมกัน ทั้งข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชน และลงลึกไปถึงกลุ่มชนที่มีวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างกัน และเป็นชนชาติพันธุ์ที่อยู่ในจังหวัดสระบุรี ทั้งนี้การดำรงตำแหน่งหัวหน้าส่วนงานราชการนั้น ผู้บริหารองค์กรจึงมีความสำคัญที่จะต้องรู้ให้มากกว่า เข้าใจให้มากกว่า และทำให้มากกว่า นั่นจึงเป็นนโยบายแรกๆ ที่เดินทางมาปฏิบัติหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรี ของคุณสุรีสุขกรรม
ของรัฐทุกระดับ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารการแผ่นดิน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้กำหนดให้มีคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด หรือย่อว่ากทจ กทจทำหน้าที่สอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ ให้ใช้วิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี
สำหรับช่วงนี้ไปพบกับเสียงจากห้องข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ
เสียงจากห้องข่าวเกิดจากแนวคิดของผู้บริหาร Saraburi cable ทีวี ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรี ที่เห็นถึงความสำคัญในการนำเสนอข่าวสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่พี่น้องประชาชนผ่านทางช่องทาง cable ทีวี โดยมุ่งหวังให้เกิดความร่วมมือการพัฒนาและเกิดความเข้าใจในข้อมูลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมือง ซึ่งให้ประชาสัมพันธ์จังหวัดเป็นคนเปิดเผยข้อมูลและนำเสนอเรื่องราวถือเป็นแหล่งข่าวที่สำคัญอีกด้านหนึ่ง
ต้องใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้คำนึงถึงความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติงาน การมีส่วนร่วมของประชาชน การเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร และการติดตามตรวจสอบ ตลอดทั้งการประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้วยการตรวจสอบโดยภาคประชาชนสำหรับแนวคิดที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีได้ผลิตเสียงจากห้องข่าว เผยแพร่ผ่าน Saraburi cable ทีวีแล้วก็เสียงส่วนหนึ่งก็ไปที่วิทยุชุมชน ตั้งแต่เริ่มต้นที่ผ่านมา เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เป็นข้อความที่ยืดยาว หรือว่าเราได้รับข้อมูลมาที่มีรายละเอียดมาก พี่น้องประชาชนเวลาสื่อไปแล้ว เขาก็ไม่สามารถที่จะรับรู้รับทราบ ได้อย่างชัดเจนหรือสื่อความหมายรู้เรื่อง เราจึงต้องจำเป็นที่จะต้องค้นคว้าแล้วก็มาสรุป แล้วก็เผยแพร่ผ่าน ในเรื่องของเสียงจากห้องข่าวผ่าน Saraburi cable ทีวีหลังข่าวเพื่อต้องการที่จะให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลที่มีการสรุปแล้วที่กระชับแล้วเป็นประโยชน์ในการสื่อความหมายทางด้านการประชาสัมพันธ์
รายการเสียงจากห้องข่าวที่มีช่วงเวลาออกอากาศหลังรายการข่าวประจำวันทาง Saraburi cable ทีวีในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาและรีรันเทปออกอีกครั้งในช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันเดียวกันและเวลา แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีของเช้าวันรุ่งขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์โดยจัดต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานกว่า สอง ปีเศษ ผลิตรายการเรื่องราวต่างๆมากกว่า สองถึงสามร้อย ตอนล้วนแต่เป็นเรื่องราวที่มีสาระความรู้เหตุการณ์บ้านเมืองการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมโครงการต่างๆของนโยบายของรัฐบาลของหน่วยงานภาครัฐและของผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาบ้านเมืองเกิดประโยชน์ต่อราชการโดยเฉพาะที่สำคัญประโยชน์ที่จะเกิดกับประชาชนที่จะได้รับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆ
หลากหลายทุกเรื่องราวในเสียงจากห้องข่าวเราได้พยายามค้นคว้าเลือกเฟ้นมานำเสนอ อย่างครบถ้วนข้อมูลต่างๆที่นำเผยแพร่มันจะมีความหลากหลาย โดยเฉพาะเราจะยึดหลักเรื่องของสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้องได้รับรู้รับทราบและสามารถใช้ประโยชน์ได้ก็คือนโยบายของรัฐที่จะมีต่อประชาชนอย่างเช่นนโยบายต่างๆที่รัฐบาลเป็นผู้กำหนดขึ้นโดยผ่านมติครม.ประเด็นต่อไปก็คือเรื่องที่ประชาชนสามารถที่จะ ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย ก็คือรับรู้เรื่องราวทั้งหลายรู้เท่ารู้ทันต่อสถานการณ์แรงจูงใจก็คือเกิดจากการที่ Saraburi cable ทีวี เป็นคนจุดประกายในเบื้องต้น ที่สร้างโอกาสคือนำเราเข้าไปสู่ Saraburi cable ทีวี นี่คือหลักคือเรามีช่องทาง
ก่อนหน้านี้คุณสุรีสุขกรรมเคยดำรงตำแหน่งประชาสัมพันธ์จังหวัดมาหลายจังหวัดแม้กระทั่งจังหวัดใหญ่ๆอย่างจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดสมุทรสาครก็เป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดก่อนที่จะเดินทางมารับราชการที่จังหวัดสระบุรี เรื่องราวต่างๆที่ถูกถ่ายทอดออกมาจากรายการเสียงจากห้องข่าวทาง Saraburi (Cable ทีวี ได้บอกเล่าเรื่องราวความเป็นไปและเหตุการณ์ต่างๆมากมาย แต่เรื่องที่คุณสุรีสุขกรรมได้พูดบ่อยคือพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานหนักและเรื่องของความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ
สิ่งต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนเราก็จะใช้สื่ออย่างหลากหลายแต่สื่อที่จะเข้าถึงทุกครอบครัว พ่อแม่ลูกคนในครอบครัวสมาชิกครอบครัวสามารถที่จะอยู่ร่วมได้รู้ได้เห็นได้สัมผัสกันอย่างชัดเจนนะครับก็คือ cable ทีวี แต่เรียนให้ท่านผู้ชมทั้งหลายรับทราบว่า จุดเน้นจุดสำคัญจุดแห่งความสำเร็จของเสียงจากห้องข่าวก็คือเราได้นำ พระราชดำรัส พระบรมราโชวาท และการทรงงานทุกสิ่งทุกอย่างในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงคุณอันประเสริฐมา เป็น หลักสำคัญในการนำเสนอ เพื่อต้องการให้พี่น้องประชาชนสามารถนำสิ่งต่างๆที่พระเจ้าแผ่นดินของเราได้มอบให้กับปวงชนชาวไทยมาตลอดระยะเวลาของพระองค์ท่านเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ซึ่งต่างชาติต่างๆก็ให้การยอมรับเชื่อถือเราได้นำเสนอ หลังจากนั้นเราก็ได้
ขณะที่นโยบายอีกด้านหนึ่งของการทำงานคือการทำงานเชิงรุกด้านการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานที่ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ผลิตรายการข่าวออกทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ จัดรายการออกทางวิทยุชุมชนในจังหวัดสระบุรีมอบหมายการทำงานด้านการประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อนำภาพถ่ายวิดีโอข้อมูลข่าวส่งผ่านสื่อมวลชนในพื้นที่เพื่อนำไปเผยแพร่ออกสู่พี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบทั้งทาง cable ทีวีวิทยุชุมชนหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นและส่วนกลางวิทยุโทรทัศน์เครือข่ายประชาสัมพันธ์เป็นต้น โดยบอกว่าในโลกของยุคโลกาภิวัตน์และพัฒนาการมาเป็นโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารผ่านระบบอินเทอร์เน็ตมีความรวดเร็วและมีความสำคัญขณะเดียวกันบุคลากรของสำนักงานประชาสัมพันธ์ก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เกิดทักษะความรู้เท่าทันต่อความเปลี่ยนไปของสังคมโลกในยุคดิจิตอลไม่เว้นแม้แต่การเปิด Facebook ไลน์ เว็บไซต์เพื่อส่งภาพข้อมูลข่าวสารและแชร์ออกไปทางสังคมออนไลน์
ครับท่านผู้ชมครับเสียงจากห้องข่าวนะครับเราออกอากาศหลังข่าวทาง Saraburi (Cable ทีวีคิดดูว่าในแต่ละวันเวลาที่รวมกันแล้วเราผลิตมาสองปี สองปีนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าวัน วันละ สองสาม รอบ รวมแล้วมากมายมหาศาล และเราได้ดำเนินการที่จะนำเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองและก็สาระต่างๆที่มันเกิดขึ้นตามสถานการณ์ มารวมอยู่ในเสียงจากห้องข่าวสถานการณ์ต่างๆที่จะต้องรู้จากจังหวัดให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงและก็มีส่วนร่วมเราก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องรวมแล้วทุกเรื่องทุกราวเสียงจากห้องข่าวเราได้ใช้ข้อมูลเผยแพร่ให้พี่น้องได้รับรู้อย่างทันต่อสถานการณ์
สุรีสุกรรมเป็นชาวตำบลโคกรอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา รับราชการ สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก อายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี เข้ารับราชการครั้งแรก เป็นตำแหน่งนายช่างจัตวา ซึ่งเป็นตำแหน่งในหน่วยงานของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดส่วนภูมิภาค สังกัดกรมประชาสัมพันธ์ โดยยึดหลักการทำงานเกี่ยวข้องทุกเรื่อง เกี่ยวเนื่องทุกงาน หลับตาสมองไม่หลับ กว่า สี่สิบเอ็ด ปีกับงานราชการของกรมประชาสัมพันธ์และ สี่ ปีที่จังหวัดสระบุรีในตำแหน่งประชาสัมพันธ์จังหวัด ได้ทำงานจนเกิดผลสัมฤทธิ์ในด้านของการประชาสัมพันธ์ ภายใต้ศักยภาพที่พอมีและที่มีอยู่อย่างจำกัด แต่ก็เกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนหนึ่งก็ได้ฝากไว้ก่อนเกษียณอายุราชการคือเรื่องของพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และโครงการพระราชดำริที่ทรงให้ก่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศ โดยคุณสุรีสุขกรรมบอกว่าในส่วนของตนเองนั้นถือว่าจังหวัดสระบุรีเป็นตำราของโลกที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ หากเข้าใจและนำไปปฏิบัติก็จะเกิดประโยชน์มาก ซึ่งก็ได้มีการฝากไว้ก่อนที่รายการเสียงจากห้องข่าวจราจร
ต่างๆที่พระเจ้าแผ่นดินของเราได้มอบให้กับปวงชนชาวไทยมาตลอดระยะเวลาของพระองค์ท่านเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์ซึ่งต่างชาติต่างๆก็ให้การยอมรับเชื่อถือเราได้นำเสนอ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องของ การทรงงานของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในเรื่องที่เป็นคำสอนของ พระเจ้าแผ่นดินของเราที่จะมีต่อพี่น้องประชาชนเกิดประโยชน์มากมายมหาศาลที่ทุกคนได้น้อมนำไปปฏิบัติเป็นสิริมงคลเวลานาทีในการรับราชการ จะยึดหลักเสมอว่าเกี่ยวข้องทุกเรื่องเกี่ยวเนื่องทุกงานตาหลับสมองไม่หลับใส่ใจใฝ่รู้ตลอดเวลา และที่สำคัญก็คือจะยึดหลักความซื่อสัตย์สุจริตก็จะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ซึ่งเวลาที่เหลือนี้ อยากจะกราบเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบว่า วันเวลาที่ผ่านไป สี่ปีของสระบุรี ในงานประชาสัมพันธ์ แม้ว่าจะไม่โดดเด่นอะไรมากนักแต่ก็พยายามที่จะ รวบรวมพลังของผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหลายทั้งมวล มีอยู่ตามขอบเขตของความจำเป็น ได้ทุ่มเทการทำงานให้กับสระบุรี หลายเรื่องและที่สำคัญ วัดมงคลชัยพัฒนาซึ่งเป็นตำราของโลกในปัจจุบันนี้ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของทฤษฎีใหม่น้ำนาป่าบ้านถ้าทุกคนได้แบ่งทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นสัดเป็นส่วนตามคำที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราได้ทรงศึกษาค้นฟ้าด้วยความ วิริยะอุตสาหะของพระองค์ท่านอย่างมากมายมหาศาลนี้ทำให้จังหวัดสระบุรีเป็นตำราสำคัญของโลกว่าถ้าทุกคนใช้ทฤษฎีใหม่ในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวที่วัดมงคลชัยพัฒนาก็สามารถที่จะนำพาชีวิตของตนเองนะครับไปสู่ความสำเร็จอย่างน้อยความลำบากยากเข็ญก็ไม่มีและยิ่งนำเศรษฐกิจพอเพียงให้รู้จักตัวเองรู้จักตัวตนตัวเองไม่สุดโต่งมีภูมิต้านทานกับตัวเองไม่สร้างความเดือดร้อนกับใคร แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้เอาตัวเองรอดเหล่านี้เป็นต้นนะครับทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจึงเกิดเป็นบุญญาบารมีถ้าทุกคนทำได้ดังนี้ประเทศไทยเราลูกหลาน ก็สามารถสืบทอดอย่างเป็นสุขนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ในการเกษียณอายุราชการครั้งนี้สวัสดีครับ
สำหรับช่วงนี้ไปพบกับเสียงจากห้องข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ เป็นที่ทราบกันดีว่า ประมาณเดือนธันวาคม ปีพุทธ
ก็ถือว่าเป็นข้าราชการระดับหัวหน้าหน่วยงานอีกคนหนึ่งนะครับของกรมประชาสัมพันธ์ที่มีแนวคิดในการทำงานด้านประชาสัมพันธ์เชิงรุกก่อให้เกิดประโยชน์ มากมายนะครับในด้านของงานราชการแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในการรับรู้ข่าวสารข้อมูลเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านได้พูดบ่อยๆนั่นก็คือเรื่อง ของการน้อมนำแนวพระราชดำริของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่มา ปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับท่านพูดอยู่บ่อยๆเรื่องของการทรงงานอย่างหนักเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาตินะครับหากพี่น้องประชาชนนั้นได้น้อมนำแนวพระราชดำริ นะครับไปปฏิบัตินั้นก็จะทำให้ชีวิตมีความสุข แล้วก็พูดอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของจังหวัดสระบุรีนั้นถือเป็นสมุดของโลกไปแล้วที่มีโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่จังหวัดสระบุรี ไม่ว่าจะเป็นของคนไทยคนต่างชาติหรือคนทั่วโลกก็เดินทางมาศึกษาดูงานที่นี่นะครับ สามสิบกันยายนนี้ท่านก็จะเกษียณอายุราชการนะครับท่านยังคงมีพลังกายพลังใจและความคิดสมองต่างๆที่อยากจะมีส่วนช่วยพัฒนาจังหวัดสระบุรีก็หากมีโอกาสก็ยินดีนะครับอันนี้เป็นการรายงาน Breaking News ในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปครับ